สวัสดีครับ เว้าเรื่องไก่ไข่มาหลายมื้อ มื้อนี้มาเว้าเรื่องไก่พื้นเมือง ไก่พื้นเมืองบ้านเราครับ ที่เลี้ยงในบ้านเรา ไก่พื้นเมืองพันธุ์แท้ครับ ที่ได้รับการรับรองและพัฒนาสายพันธุ์จากกรมปศุสัตว์ครับ มีอยู่ด้วยกันสี่สายพันธุ์ครับ ก็คือไก่แดงสุราษฎร์ ไก่ชีท่าพระ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรี แล้วก็ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ในฟาร์มผมก็มีไก่เหลืองหางขาวครับ นี่ครับที่ให้เบิ่งนี่ครับ ไก่เหลืองหางขาวเป็นลูกไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ เป็นหนึ่งในไก่สายพันธุ์แท้ที่พัฒนาสายพันธุ์ครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ ไก่ชุดนี้ผมก็รับมาจาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ปีกครับ ที่เพิ่นจำหน่ายให้เกษตรกรไปขยายพันธุ์ต่อครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ ตอนนี้ก็เห็นเห็นที่เห็นอยู่ในเพจในเฟซบุ๊กก็เห็นเพิ่นเปิดให้จองอยู่ครับ ก็คือไก่ชีท่าพระผมเห็นอยู่ แต่ผมบ่ได้จองมาบ่ได้สั่งมา เห็นก็มาเว้าเรื่องไก่พื้นเมืองสี่สายพันธุ์ครับ ไก่ประดู่หางดำก็เป็นไก่ที่แข็งแรงทนทานมีการพัฒนาให้ไข่ดกขึ้นเพื่อเพิ่มผลผลิตครับ อย่างไก่แดงสุราษฎร์เนี่ย
มานี่มา
ลำตัว
เร็ว
ขนลำตัว
นี่
และสร้อยคอสีแดงครับ
นี่เร็ว
เพศผู้ก็มีหางสีขาวแซมเพศเมียสีแดงครับ
มาเร็วเร็วเร็ว มามา
มีลักษณะภายนอกสม่ำเสมอ ส่วนไก่ชีท่าพระมีขนตลอดทั้งตัว
มาเร็ว มามา
เป็นสีขาวเฮ็ดให้เรียกว่าไก่ชี เป็นไก่ที่พัฒนาจากไก่พื้นเมือง มีสายพันธุ์ที่นิ่งและทนต่อโรคครับ แล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายที่อยู่ในฟาร์มผมก็คือไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ ไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรี เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้รับการรับรอง
นี่เร็ว มามา
และพัฒนาครับ ลูกไก่เหลืองหางขาวกบินทร์บุรีครับ สำหรับไก่เหลืองหางขาวที่ผมเลี้ยงก็สินำมาทดลองเลี้ยงลองเบิ่งครับ เลี้ยงลองเบิ่งแล้วก็สิขยายพันธุ์ลองเบิ่ง เป็นไก่เนื้อไก่สายพันธุ์พื้นบ้านครับ ที่เพิ่นบอกว่าไก่สายพันธุ์นี้มีอยู่สามอย่างคือเก่งโก้แกงที่ผมบอกในคลิปที่แล้ว เก่งเก่งคือชนไก่สามารถชนได้เก่งก็โก้ก็คือสวยงาม แกงก็คือทำเป็นอาหารครับ แกงเป็นอาหาร สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ มาเว้าเรื่องไก่เรื่องกาให้ฟัง ซื่อครับ เรื่องไก่สายพันธุ์พื้นเมือง